เวลาความวันนี้มาเรื่องชื่อว่าความคาดสิ่งที่ท่านหวังนะครับ จะมาในเวลาที่เหมาะสม นะครับ หลายหลายครั้งชีวิตคนเรานี่นะครับ หวังไว้หลายอย่าง นะครับ มีใครหวังอะไรบ้างฮะ แต่งงาน ลูกเรียนดี มีไหมฮะ <coughs> มีไหมฮะ เยอะเลยนะฮะ แน่นอน อับราฮัมก็หวังว่าจะมีลูกนะครับหมายว่าบางเรื่องที่ท่านหวังนี่นะครับ มันดูเหมือนยาวนาน แล้วก็ เหมือนรอแบบไม่มีกำหนดนะครับ แล้วก็โลกเราสมัยนี้ก็ฝึกให้เราเป็นคนใจร้อนนะครับ เอะอะก็กดต้องมาไม่ 5G ก็โอ้โหเร็วกันไม่รู้จะเร็วยังไงนะครับ ใครเคยอยู่สมัย อินเทอร์เน็ตใช้ชื่อ KSC ใช่ไหมฮะ ตีตีตี กว่าติดนี่นะฮะกว่าจะแบบโอ้มันนานมากเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาให้มุมมองความคิดแบบพระคัมภีร์นะครับว่า เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะฮะว่าใครที่ รอได้ ถึงจะได้ของที่ถูกสัญญาไว้ นะครับ ถ้าเราเข้าใจกระบวนการอย่างล่าสุดเนี่ยผมสั่งของที่ต้องใช้ที่โบสถ์นะครับ ก็สั่งมาทาง ส่งเจ้าหนึ่งนะครับ แล้วมันก็หายไปเลย นานเลยฮะ10 กว่าวัน ถ้าเป็นอีกเจ้าหนึ่งส่งจะถึงเลย แต่ว่าผมเคยส่งของเจ้านี้อยู่แล้ว ผมก็เลย ไม่กังวล ผมรู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของมัน พอผมเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติที่มันจะช้า แล้วมันก็จะแบบ tracking ไม่ได้นี่นะครับ ผมก็ไม่รู้สึกบ่น ผมก็รู้สึกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็มาอย่างนี้นะครับ ก็นี่แหละนะครับ เป็นสิ่งที่ผมจะพยายามอธิบายวันนี้นะครับ เวลาก่อสร้างนี่นะครับ ใครไม่เคยทำบ้านตัวเองจะไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้คุณกุ๊กเริ่มเข้าใจ พี่เต้นไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป็นอาชีพเลยนะครับ ก็ การก่อสร้างเนี่ยสิ่งที่จะไม่ทำเลยนะครับ ก็คือว่าเขาจะไม่ทำพื้นก่อน จะไม่มีใครปูพื้นก่อน แล้วค่อยไปเจาะอะไรให้มันหล่นมาที่พื้น หรือว่าให้ทาสีอะไรให้มันหล่นมาที่พื้น ก็หมายว่าฟังดีนะฟังผมดีๆนะครับ คนที่ก่อสร้างเป็นนี่นะครับ มืออาชีพนี่นะครับ จะไม่มีใครปูพื้นก่อน เพราะว่าสีก็จะหล่นมาที่พื้น เศษอิฐเศษปูนก็หล่นมาที่พื้น พื้นหินโอ่งหินอ่อนนี่นะครับ เละ หมายว่าไงฮะ ถ้าจะปูพื้นก็ต้องทำอะไรก่อนครับ ก่อน หรือไม่ก็ต้องทำอะไรที่เป็นการเจาะการทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของ การก่อสร้างในกระบวนการก่อนมันจำเป็นเลยนะฮะ อย่างพี่เต้นก็จะแบบอ๋อเดี๋ยวค่อยทำพื้น แบบประเภทอยู่เดียวพื้นไปปูเนี่ยเขาต้องหลังสุดเลย สีจะได้ไม่เลอะนะครับ จัดการเรื่องอย่างได้ยังไงหมายว่าคนก่อสร้างที่มีประสบการณ์เนี่ยจะรู้ว่าอะไรควรจะทำก่อนทำหลัง แต่คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ย ที่ไม่มีประสบการณ์เนี่ย จะไม่เข้าใจ ทำไมไม่ปูพื้นก่อน ทำไมยังไม่ถึงกระบวนการปูพื้นสักที พี่น้องเข้าใจผมไหมฮะว่าบางอย่างมันจำเป็นต้องทำก่อน ไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายกับบ้านหลังนี้ได้มีหนังเรื่องนึงนะครับชื่อ Ultimate Gift นะครับเป็นเศรษฐีรวยมากๆเลยนะครับ พอเขาตายเนี่ยเขาเขียนมรดกที่สร้างปัญหาคือไม่ให้ลูกเลยสักคน นะครับไปเอาทรัพย์สินให้หลานคนเดียว แต่ก่อนจะให้หลานได้เนี่ยนะครับหลานต้องทำโจทย์ทั้งหมด12ข้อ หลานก็เป็นพวกลูกคนมีตังไปก็ดูถูกบ่อยแฟนก็สวยนู่นนี่นะครับเขาก็ผ่านกระบวนการหลายอย่างกระบวนการแรกเลยก็คือมีตั้งหลายอย่างตั้งแต่ไป อยู่ยึดบัตรเครดิตนะครับ ไม่ให้จะได้เราต้องหาเพื่อนแท้มาใน1เดือน ต้องไปแอฟริกาไปอยู่ห้องสมุดโดนจับไปเป็นเชลยไปช่วยเพื่อนตัวเองที่ถูกจับได้มาจากแก๊งโหดอย่างนี้นะฮะต้องไป ช่วยเหลือเด็กที่ จะตายด้วยโรคเลยสักอย่างนี้นะครับแล้วก็เขาก็ผ่านกระบวนการลำบากจำนวนมากมายเลยพอเขาก็ทำภารกิจครบ12ครั้ง สิ่งที่ได้เป็นอันสุดท้ายเลยนะครับก็คือเขาได้เงินทั้งหมด แต่วิธีใช้เงินของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเขาเงินไปสร้างศูนย์บำบัดคนป่วยเป็นโรคบางประเภท ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ที่เขาไม่เคยได้ของขวัญอันอื่นก่อน เขาก็คงเอาเงินตัวนี้ไปใช้สุรุ่ยสุร่าย หลายครั้งนี้นะครับพระเจ้าเนี่ยจะให้อะไรบางอย่างกับท่านเนี่ยพระองค์ให้แบบ ultimate gift คงยังไม่ให้หรอกบางเรื่องพระเจ้ารู้ดีว่าบ้านหลังนี้จะต้องทาสีก่อน เดี๋ยวค่อยทำพื้นให้นะครับ ในแนวความคิดแบบนี้นะครับหมายความว่าเขาเรียกว่า process หรือว่ากระบวนการนะครับกระบวนการในรากภาษาเดิมแปลว่ามีสิ่งที่ต้องจำเป็นต้องทำเป็นขั้นเป็นตอน หมายว่าบางเรื่องนี้นะครับมีลำดับก่อนหลังมีเหตุผลลึกๆอยู่เสมอ ว่าทำไมต้องทำเรื่องนี้ก่อนอีกเรื่องหนึ่ง พี่น้องเข้าใจไหมทำไมต้องทำเรื่องนี้ก่อนอีกเรื่องนึงเสมอหลายครั้งหลายคราวท่านเป็นคนสร้างบ้าน มือใหม่ท่านเลยไม่เข้าใจว่าบางเรื่องเนี่ยพระเจ้าเนี่ยอนุญาตให้บางเรื่องเกิดขึ้นก่อน แล้วบางเรื่องค่อยตามมาหลายครั้งพระพรไม่ได้เร่งด่วนตามที่ท่านขอ ไม่ได้แปลว่าท่านทำบางสิ่งบางอย่างให้ครบแล้วจะได้ตามสิ่งที่ขอไม่ได้เป็นเหมือนสมัยเดิมพระเจ้านั้นต้องการสร้างบ้านแบบ professional มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านแต่มันขึ้นอยู่กับพระเจ้า มันไม่ได้ขึ้นกับท่านอดอาหารอธิษฐานครบหรือยัง หรือท่านอธิษฐานครบหรือยังหรือท่านอ่านพระคัมภีร์มากพอหรือยังไม่เกี่ยวเลยเพราะว่าเจ้าของบ้านจำเป็นต้องแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆในบ้านให้พร้อมก่อนที่จะปูพื้น พี่น้องครับถ้าเดินไฟไม่เสร็จก็ยังไม่ทาสี แน่นอนมันมีลำดับของมันนะครับพระเจ้าเนี่ยมีบุคลิกของการทำงานเป็นกระบวนการจริงๆเลยนะฮะในการสร้างโลกในปฐมกาลบทที่1ข้อ2ถึงข้อ20กว่านี้นะครับ พูดถึงว่าพระเจ้าทำอะไรก่อนนะครับ ผมเริ่มในข้อ9ข้อ9เนี่ยพระเจ้าเนี่ยทำให้น้ำแยกกับแผ่นดินก่อน มันก็เลยเกิดแผ่นดินแล้วก็เกิดทะเลสาบมหาสมุทรนะครับก็มีที่แห้งเกิดขึ้นแล้วข้อ12เนี่ยพระเจ้าเลยปลูกต้นหญ้าและต้นไม้ บนดิน ถ้าพระเจ้าไม่แยกน้ำออกจากดินก่อนต้นไม้ก็ตาย และในข้อ20นะครับ พระเจ้าก็เลยสร้างให้มีสัตว์น้ำขึ้นมาหลังจากแยกน้ำแล้ว มันจะได้มีพื้นที่ในการที่มันเจริญเติบโตและขยายพงพันธุ์ไม่งั้นก็กระหย่อมกระหย่อมอยู่เป็นหย่อมเป็นแอ่งเป็นอ่างมันก็ขยายพันธุ์ไม่ได้พี่น้องเข้าใจไหมฮะแล้วข้อ24เนี่ยพระเจ้าถึงสร้างสัตว์บกตามมา พี่น้องเห็นไหมว่าพระเจ้านี่นะครับเป็นพระเจ้าที่รู้ว่าต้องสร้างอะไรก่อนอะไรหลังพระเจ้ารู้ดีว่าชีวิตของท่านเนี่ยบางอันมันต้องทำก่อน เวลาไปบ้านหลังนึงเนี่ยนะครับใครเคยทำบ้านบ่อยๆจะรู้ว่าไอ้นี่ต้องรื้อก่อนเลย อย่างที่เราทำแบบนี้นะครับเรารื้อกระเบื้องยางทิ้งก่อน เพราะว่ามันเกะกะมากเลยต้องรื้อก่อนเรารื้อหมดปุ๊บแล้วก็ กระบวนการอื่นก็ทำตามมานะครับ แน่นอนฮะ การลัดขั้นตอนหรือการทำเร็วเกินไปทำให้เกิดความเสียหาย พี่น้องเข้าใจไหมฮะคำว่าความรอดนะครับในภาษาเดิมใช้คำว่าโซทีเรียหรือคำว่าโซโซความรอดเนี่ยของคนยิวหมายรวมถึงกระทั่งรอดจากความตายตกนรกแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการรอดจากทั้งการเงินด้านสุขภาพและด้านต่างๆแต่บางครั้งนั้นมันไม่ได้มาทีเดียวหรือพร้อมๆกัน คนส่วนมากนี่นะครับมาหาพระเจ้าเนี่ยมี2เรื่องแรกๆเลยอย่างแรกนี้นะครับ ส่วนมากจะมาเพราะป่วย ไม่ก็มีปัญหาหนักๆมากๆนะครับมีวิญญาณรบกวนนะครับ เรื่องแรกที่หลายครั้งพระเจ้าทำก่อนในชีวิตคริสเตียนหลายครั้งอาจจะเป็นเรื่องของการหายโรค แล้วบางคนก็คาดหวังว่าถ้าฉันเป็นนักปฏิบัติมาในสมัยเดิมถ้าฉันทำมาก ฉันจะไปถึงเวลนี้เวลนี้เวลนี้จริงๆท่านเข้าใจผิดหมดเลย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวท่านมันขึ้นอยู่กับพระเจ้าในตัวท่าน ประเด็นเดียวเลยนะครับไม่ใช่ท่านทำมากยอมมากเท่าไหร่ ยิ่งยอมมาก ยิ่งพระเจ้ายิ่งสร้างได้เร็วขึ้น ถ้าท่านยืนจังก้าอยู่ตรงหน้าเขตก่อสร้างห้องนี้ห้ามเข้าพระเจ้าก็ทำอะไรในห้องนั้นไม่ได้ พระเจ้าอยากจะทำให้งานของพระองค์เสร็จลุล่วงไปด้วยความรวดเร็ว นะครับ คนส่วนมากเนี่ยเริ่มต้นด้วยการหายโรคนะครับแล้วก็ตามไปด้วยแต่คนส่วนมากนี่นะครับ โดยเฉพาะคนไทยเวลามาเป็นคริสเตียนเนี่ยหมายมั่นปั้นมือจะรับการอวยพรด้านการเงิน แต่หลายครั้งดูเหมือนเป็นสิ่งที่มาช้าเพราะว่าอะไรไหมครับ คนเหมือน ultimate gift นะครับคนที่ร่ำรวยขึ้นมาเงินเนี่ยล่อลวงคนให้หลงจากทางพระเจ้าได้ แต่ครั้งพระเจ้าก็อนุญาตในการจัดการเรื่องความสัมพันธ์ท่านอยู่ ถ้าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับครอบครัวไม่ดีพระเจ้าก็จัดการนิสัยท่านซะจากเป็นยี้ก็กลายเป็นคนที่แบบที่บ้านรักรักเป็นคนน่ารักมากเลย very welcome นะครับชีวิตท่านก็เป็นแบบนั่นก่อนการเงินก็ค่อยๆมันก็พระเจ้าก็ดูแลไปเรื่อยๆนะครับพอถึงจุดหนึ่งพระเจ้าก็จัดการเรื่องนิสัยความไม่สัตย์ซื่อ เอาเงินไปก็เอาไปซื้อแกดเจิตเอาไปซื้ออะไรที่มันไร้สาระใช้ไม่เป็นนะครับเอาไปทำอะไรตามใจตัวเองพระเจ้าก็จัดการนิสัยตรงนี้จนมันเรียบร้อยก่อน สมมุติว่าจะมีกระบวนการทาสีแต่ทายังไม่เสร็จสักทีสีไม่แห้งสักทีลอกตลอดเวลานะครับกระบวนการนี้ก็ยังคงอยู่ไปเรื่อยๆพระเจ้าก็ยังไม่สามารถอวยพรท่านได้ เพราะท่านจะเป็นคนใช้เงินที่ไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องเข้าใจที่ผมอธิบายแล้วใช่ไหมครับคริสเตียนส่วนมากเนี่ยเมื่อมาอยู่ในทางพระเจ้านะครับชอบใช้คำว่าสูตร ทำให้ครบ ไม่ แล้วผมขอเรียกว่า เป็นการหยอดเหรียญที่ผมชอบเปรียบเทียบให้ฟังบ่อยๆเช่น อาจารย์เป็นคริสเตียนที่ทำยังไงบ้างนะครับอ๋อต้อง มาโบสถ์มาแคร์วางมือเยอะๆ นะครับ อธิษฐานเยอะๆอดอาหารอธิษฐานเยอะๆแล้วก็คิดว่าไอ้เรื่องการทำอย่างเงี้ยมันจะ up level ความสามารถหรือว่าระดับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเป็นระดับของความปฏิบัติให้มันสูงขึ้นแล้วไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะไปถึงระดับที่พระเจ้าจะต้องปลดปล่อยบางเรื่องลงมา no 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 ไม่จริงนะครับ ไม่เกี่ยวเลยนะครับพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นคนรู้ว่าบ้านนี้มันถูกสิ่งที่พระเจ้าต้องการนะครับพระเจ้าต้องการปรับปรุงบ้านของพระองค์ปรับปรุงบุคลิกบางอย่างของท่านที่ต้องเปลี่ยนเรื่องจริงๆที่ต้องเปลี่ยนคือไม่ใช่เรื่องปฏิบัตินะครับฟังดีนะครับการมาโบสถ์การอธิษฐาน การรับไฟเพื่อจะเปลี่ยนแปลงลักษณะชีวิตของท่านให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เป็น แต่คนบางคนเนี่ยมาแต่ไม่ยอมไงเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังว่าสมมติมีคนมาว่าผมใช่ไหมฮะ แล้ว สิ่งที่พระเจ้าอยากให้เกรด A เลยนะถ้าผมกำลังจะกาข้อสอบแล้วเวลาผมรู้ว่าเจอเรื่องแบบนี้นะครับผมกำลังจะทำข้อสอบอยู่กอไก่ นิ่งเงียบอวยพร ขอไข่ประชดประชันเล็กน้อยบน Facebook คอควายโทรไปด่ามันเลย นะครับแล้วปากกาผมเนี่ยมือมันดูดไปตรงคอควาย ด่ามันเลยไหม หรือว่า เป็นนักเรียนเกรดดีขึ้นมาหน่อยก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง ประชดประชันบน Facebook แต่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นพระเอก นางเอกเกาหลีให้กากอไก่ นิ่งเงียบและอวยพร พี่น้องเข้าใจไหมแล้วถ้าท่านส่วนมากเวลาท่านพี่น้องฟังดีนะครับอ่านหนังสือมากไม่ได้แปลว่าท่านจะเรียนจบนะ มันต้องสอบ และหลายคนสอบตกมาตลอด คนที่อ่านหนังสือมากก็สอบตกตลอดก็ ซ้ำชั้นไง พี่น้องเข้าใจไหมฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือการตัดสินใจเชื่อฟัง ตายต่อตัวเอง พี่น้องเข้าใจไหมฮะการตัดสินใจแล้วเชื่อผมนะฮะท่านจะรู้เลยตอนนี้โดนทดสอบ มันจะมาแล้วแบบฉันต้องการแล้วอะ ตอนที่มีคนขับปาดหน้า นะครับเหมือนปาดหน้าเค้กปื๊ด นะครับเดี๋ยวเชื่อผมเดี๋ยวมันจะมีอีก มันจะมีช็อตเดิมอีก ขับเอาไปตอนกลางคืนมีคนปาดหน้า กอไก่ พระเจ้าอวยพรนะครับ ขอไข่ คุณแย่มาก เลวมากขอพระเจ้าทำให้ความยุติธรรม คอควายไอ้จุดจุดจุด นะครับ พอปุ๊บนี้ครับปากเริ่มจะตอบข้อสอบเร็วแต่ไม่อ่านโจทย์อย่างดีก่อนว่าคริสเตียนที่ดีควรทำอย่างไร แล้วก็ประมาณว่าฉันไม่อ่านโจทย์แล้วฉันอยากจะกาคอควาย แล้วพอท่านบอกพระเจ้าแป๊บนึงฉันรู้แล้วที่สอบอยู่จำเป็นต้อง กอไก่ แล้วพอเรากาเป็นกอไก่นะก็มีเพลง She is the beauty นะครับเพลงชีขึ้นมาทันทีว่าโอ้ช่างเป็นคนที่งดงามในฝ่ายวิญญาณจริงๆโคตรนางเอกเกาหลีมาเองอย่างนี้นะครับพี่น้องเข้าใจไหมครับแล้วท่านกาถูกปุ๊บนะครับก็เหมือนกับว่าห้องนั้นมันโดนทาสีเสร็จแล้ว พระเจ้าก็ผ่านกระบวนการไปขั้นต่อไป พี่น้องเข้าใจไหมฮะ แน่นอนครับการให้เด็กขับรถก่อนอายุ18เป็นเรื่องอันตราย แต่การให้เด็กให้ผู้ใหญ่ขับรถเป็นเรื่องดี เหมือนเจมส์เงี้ยขับรถดีก็ให้ไปเขาก็ทำประโยชน์ได้อย่างมากมาย พี่น้องถ้าเดินทาสีไม่เสร็จเดินไฟไม่เสร็จประปาไม่เสร็จก็ยังไม่ปูพื้น ไม่มีการปูพื้น พี่น้องเข้าใจไหมฮะ อย่าไปหวังบางเรื่อง เรื่องที่เกี่ยวของท่านนะครับถามเจ้าของบ้านว่าอยากให้ทำอะไร เห็นไหมครับพระเจ้าจำเป็นต้องจัดการลักษณะชีวิตของเราให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่พระเจ้าจะใช้เราเช่นการเงินที่ถูกต้องชีวิตที่บริสุทธิ์ความสัมพันธ์กับสามีภรรยาหรือลูกหรือพ่อแม่ แล้วพระเจ้าจึงจะทำการปูพื้นนะครับ ผมเนี่ยนะครับ มีข้อที่ผมรู้เลยพระเจ้าแก้ผมเยอะมากผมเป็นคนปากไม่ค่อยอยู่สุขเท่าไหร่ ผมจะไม่ชอบความอยุติธรรมในสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอะไรที่เป็นแบบสไตล์แบบรัฐบาลถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมพูดอาจจะพูดไปแล้วหรือว่าบางทีผมก็ชอบพูดนะครับพระเจ้าเนี่ยทำการ ปรับปรุงส่วนนี้ของผมไปเยอะมากนะครับมีหลายอย่างที่พระเจ้าตีให้ผมเรียนรู้ว่าผมต้องหุบปาก เอาจริงๆนะครับนายกปัจจุบันหรืออะไรผมไม่เคยวิจารณ์เลยนะครับ ผมไม่เคยพูดวิจารณ์ท่านนายกเลยแม้แต่อย่างเดียวเขาจะทำอะไร ผมก็เงียบๆเอาไว้เพราะผมรู้ดีว่าผมไม่ควรจะทำอย่างนั้น แล้วผมเนี่ยนะครับก็มีความที่ต้องแก้ไขมากๆคือเป็นคนรักษาหน้า เคยเจอใครไหมฮะที่ไปเจอหน้าครั้งแรกแล้วก็จะรู้เลยว่าจบอะไรเรียนอะไรมาผมเนี่ยเป็นคนนั้น ผมสามารถอ้อมไปบรรยายท่านได้ฟังได้ว่าผมเรียนที่นี่ที่นี่ที่นี่ตั้งแต่ตอนเจอเลยแล้วเจอเจมส์ก็จะรู้เลยผมเรียนวิศวะที่จุฬาจบ MBA ที่จุฬาอะไรเงี้ยก็จะรู้เลยนะฮะ แล้วจะพูดทำไมไม่เคยถามกลัวดูไม่ดีไงกลัวเป็นคนรักษาหน้าเป็นคน หน้าบางนะครับไม่มีทางแสดงความ ดูไม่ดีออกไปเพราะว่ารู้สึกว่ากลัวคนไม่ยอมรับนี่นะครับแต่ผมอยากบอกให้ฟังอันนึงนะครับ ในมัทธิวบทที่6ข้อที่30แต่ถ้าพระเจ้าทรงตกแต่งหญ้าที่ทุ่งนาอย่างนั้นและวันรุ่งขึ้นต้องทิ้งในเตาไฟโอ้พวกมีความเชื่อน้อยเอ๋ยพระองค์จะไม่ตกแต่งท่านมากยิ่งกว่านั้นหรือ พระคัมภีร์ตอนนี้เปรียบเทียบกับการตกแต่งแบบซาโลมอนนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ให้บริบทชัดเจนเลยนะครับ ว่าซาโลมอนเนี่ยใส่ชุดของชาแนล นะครับไม้เท้าจาก เฮอร์เมสอะไรอย่างเงี้ยนะครับนู่นนี่นั่น ซาโลมอนเนี่ยตกแต่งร่างกายด้วยเสื้อผ้าอันงดงาม และพระเจ้าบอกว่า แล้วทำไมพระเจ้าจะไม่ตกแต่งท่านมากกว่านั้น พี่น้องเข้าใจไหมฮะตกแต่งบ้านที่สวยๆนี่นะครับ ม่านต้องเป็นไฟฟ้า นะครับท่านเคยเห็นพวก ท็อปครัวเป็นหินน้ำตาล ลายๆอย่างนี้ไหมฮะพวกแบบสวยๆที่มัน พี่น้องเวลาพระเจ้าจะตกแต่งนี่นะครับพระเจ้าก็จำเป็นจะต้องลงระบบไฟให้เรียบร้อยก่อน แน่นอนตอนที่ลงระบบไฟตอนที่พยายามจะทำระบบประปาทำระบบนู่นนี่นั่นนี่นะครับก็ไม่สวยเลยนะห้องมันก็เละๆอยู่ยังมีฝุ่นยังมีควันแต่พอถึงเวลาที่เป็นกระบวนการของการตกแต่ง interior นี่นะครับ ผมรับประกันเลยพระเจ้าจัดเต็ม แต่บางคนบ้านท่านอยู่ในการทำระบบประปาอยู่ เรื่องหลักๆยังไม่ได้เลยพระเจ้าเทพระพรไม่ได้เพราะติดขัดเรื่องการถวาย ท่อตัน เพราะว่าท่อไม่เคยส่งออกไปข้างนอกห้องนี้เป็นท่อรับอย่างเดียวไม่มีท่อออก พระเจ้าก็เลยพยายามเจาะท่อให้มันทะลุ ไม่ทะลุก็ยังไม่ทำการปิดท่อประปาแล้วก็ทำสี พี่น้องเข้าใจไหมถ้าเป็นท่อตันบางคนนี่นะครับเป็นอะไรนะครับ ห้องที่แบบ ไม่สมบูรณ์นะพระเจ้าเลยเริ่มกระบวนการ interior ไม่ได้ครับ ในภาษาเดิมของการที่บอกพระวิญญาณเลือกท่านเป็นบ้านนี่นะครับในภาษาเดิมหมายความว่าบ้านที่เป็นเหมือนกับวิหาร ในยุโรป มันต้องตกแต่งอย่างวิจิตรปราณีตเป็นหลายร้อยปีคือพระเจ้าบอกว่าบ้านที่พระวิญญาณจะมาอยู่นี่นะครับพระองค์จะตกแต่งเป็น shrine เป็นแบบที่บูชาที่มันสวยงามมากๆหมายว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับใช้เวลากับชีวิตของท่านแน่ๆ พี่น้องเอเมนไหมครับ เซ็นทรัลพระราม 9นี่นะครับผมเนี่ยเห็นตั้งแต่ตอนสร้างพี่น้องรู้ไหมฮะว่าหลายปีเลยฮะลงโครงสร้างเนี่ย บางกอกมอลล์ตรงนี้นะครับ ยิ่งปูเสาเข็มไม่จบเลยนะฮะ นานมาก นานมากๆเลยนะครับแต่พอผมจำได้นะครับพอเสาเข็มเซ็นทรัลพระราม 9จบนี่นะครับสร้างขึ้นมาเร็วมากเลย พี่น้องฟังดีครับท่านจำเป็นต้องปูรากฐานในชีวิตคริสเตียนให้มากพอ พี่น้องฟังดีนะครับถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในที่ที่ต้องตอกรากเสาเข็มนะครับ ท่านจะไม่มีเวลา ท่านจะไม่มีทางยากมากเลยนะครับที่จะสร้างอะไรบนชีวิตคนที่ไม่มีเสาเข็ม ไม่ต้องรีบนะ ถึงเวลานะครับพระเจ้าเร่งทำแป๊บเดียวโครงสร้างเสร็จ นะครับ พระเจ้ารู้ดีว่า ครอบครัวนี้ อวยพรการเงินก่อนไม่ได้ ถ้าอวยพรปุ๊บจะหลงหาย คนนี้อวยพรได้ไม่เห็นแก่เงิน แล้วท่านจะมั่นใจได้ไงท่านก็ต้องพิสูจน์ให้พระเจ้าเห็นมากเพราะว่าท่านเป็นคนสัตย์ซื่อทางการเงิน สม่ำเสมอทุกเดือนโดยไม่มีเงื่อนไขว่าเมื่อไหร่พระเจ้าจะทำอะไรสักที สัตย์ซื่อมาเรื่อยๆไม่ถามไม่เถียงไม่พี่น้องฟังดีนะครับคนที่พยายามจะไปให้เร็วเนี่ยท่านพยายามจะยกตัวเอง ทำไมท่านต้องรีบด้วยอ่ะ ก็ถ้าโยเซฟเป็นคุกอยู่ในคุกก็ไม่ได้รีบอะไรก็ทำไปเรื่อยๆสัตย์ซื่อในส่วนที่ตัวเองอยู่ตรงหน้าก็ทำไปเรื่อยๆสุดท้ายพระเจ้ายกชีวิตเขาเองพี่น้องเข้าใจไหมครับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งถึงเวลานะครับพระเจ้าจะเร่งเองพระเจ้าจะถีบท่านขึ้นมา ใช้เตะปุ๊บท่านเด่งโด่งขึ้นมาเหมือนการ์ตูนกระโดดขึ้นมากลางอากาศไอ้ที่อยู่ดีก็โดดขึ้นมาอย่างอัศจรรย์ นะครับพระเจ้าเนี่ยรู้ดีว่าต้องเอาอิสราเอลไปอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานพอเพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องของการ เห็นการอัศจรรย์ในการกินมานา40 ปีจนเข้าในแผ่นดินคานาอันจะได้ไม่ลืม ว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่บนชีวิตของเขานะผมจะจบแล้วนะครับ ป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นเนี่ยเมล็ดป๊อปคอร์นเนี่ยจะเป็นเมล็ด ข้าวโพดแข็งๆนะครับแล้วก็ จะต้องใส่น้ำมันนะครับแล้วก็เอาไปใส่ในที่ที่มีความร้อนเตาป๊อปคอร์นแบบ original เนี่ยจะอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ให้ความร้อนไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับป๊อปคอร์นมีบุคลิกหนึ่งก็คือว่าป๊อปคอร์นจะไม่เปลี่ยนเป็นเมล็ดฟูๆพร้อมๆกันหมด เมล็ดเนี่ยมันจะปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปปุ๊บป๊อปแล้วก็บรูขึ้นมาล้นแล้วไปลงข้างล่างแล้วใส่เกลือนะครับ ก็แน่นอนครับบางเมล็ดเนี่ยก็ยังไม่ป๊อป บางเมล็ดก็ยังไม่ถึงจุดที่มันป๊อปเปลี่ยนมารูปร่างมาอยู่ในโบสถ์นี่นะครับมันไม่ได้แปลว่าเข้าไปอยู่1นาทีแล้วทุกคนต้องป๊อปพร้อมกันท่านเข้าใจผิดแล้วในพระเจ้านี่นะครับ หลายคนป๊อปไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเม็ดแข็งมาก บางคนนี้นะครับโตมาจากพื้นที่ครอบครัวก็ไม่เอาพระเจ้าไหว้รูปเคารพ นะครับ ที่บ้านนี่อีลุงตุงนางไปหมดเลยนะครับตบตีทุบตีเป็นเมล็ดแข็งมากเลยไม่รู้จะมาพระเจ้าได้ยังไงบางคนนี้นะครับก็เป็นคนเติบโตในครอบครัวที่ดีแป๊บเดียวก็ป๊อปแล้วแป๊บเดียวก็ง่ายแล้วโดนฝึกมาตั้งแต่เด็ก พี่น้องเข้าใจไหมครับแต่เงื่อนไขเดียวเลยนะครับ ที่ จะทำให้เมล็ดของท่านเปลี่ยนรูปร่าง transform กลายเป็นป๊อปคอร์นนะครับก็คือการที่ท่านไม่ออกไปจากเตาคริสเตียนที่เปลี่ยนเตาไปเรื่อยๆนะครับเตาท่านจะเมล็ดท่านจะอุณหภูมิลง แล้วมันก็ไม่ป๊อปสักที แล้วเวลามันร้อนนี่นะครับมันไม่น่าอยู่นะฮะ ผมถามจริงนะพระเจ้าบอกให้เราตายต่อตัวเองแล้วจะเกิดผลมันจะตายตัวเองมันอาการจะตายเนี่ยมันจะเป็นอาการแบบโอ้มีเพื่อนเยอะแยะเลยกินชาบูชาบูแล้วอยู่ดีเราก็ป๊อปขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่ใช่แหละมันจะเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกยากลำบาก พี่น้องเข้าใจไหมฮะเราโดนความร้อนไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราไม่หนีออกไปจากเตาป๊อปคอร์นนะครับไปถึงจุดหนึ่งเนี่ย สุดท้ายเนี่ยนะครับเมล็ดในเตาป๊อปคอร์นนี้เขาจะเปลี่ยนรูปร่างกลายไปเป็นเมล็ดขาวแล้วก็เป็นเมล็ดที่อ่อนนุ่มในที่สุดนะครับพี่น้องฟังดีนะครับ สิ่งที่เราต้องมั่นใจคืออะไรไหมครับไม่มีเมล็ดอันไหนอยู่ในเตาป๊อปคอร์นไปเรื่อยๆแล้วมันจะไม่แตก พี่น้องเข้าใจไหมฮะยกเว้นไม่ใช่คนของพระเจ้า เวลาคนนี้นะครับอยู่ในความร้อนไปเรื่อยๆนะครับ ในที่สุดเนี่ย ป๊อปคอร์นจะแตกในที่สุด เราต้องมั่นใจในเตาป๊อปคอร์น เราไม่ได้มั่นใจในคุณภาพเมล็ด คนจำนวนมากเนี่ยคิดว่าเขาเป็นเมล็ดคุณภาพดี แต่พี่น้องสิ่งที่ทำให้เตาป๊อปคอร์นนั้นมันกลายเป็นป๊อปคอร์นคือความร้อนที่มาจากเตา พี่น้องไม่ต้องไว้ใจในตัวเองไว้ใจในพระวิญญาณที่ต้องการสร้างชีวิตท่านให้กลายเป็นวิหารอันงดงามพี่น้องเอเมนไหมครับ แล้วในพระคัมภีร์นะครับไม่มีภาพอะไรเลยนะครับที่พูดถึงเรื่องความสบายที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงความกดดันทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นการเหล็กนะครับโดนตีโดนร้อนโดนทุบหลายครั้งก็อยู่ในกระบวนการทั้งสิ้นนะครับ ในกระบวนการ เหล่านี้นะครับ ไม่มีอะไรเลยที่บอกว่าสาวกไม่ต้องอดทน พวกเจ้าจงไปสปา เข้าหมด35คอร์สแล้วเจ้าจะกลายเป็นสาวกแท้เนี่ยพระเยซูมีไหมฮะมีแต่ว่าศิษย์ไม่ใหญ่กว่านะศิษย์ไม่ใหญ่กว่าครูครูโดนอย่างนี้ศิษย์ก็ต้องโดนแบบนี้ นะครับผมจะจบแล้วนะครับ ผมเนี่ยทำในวงการผ้านะครับแล้วก็ ผ้าเนี่ยจะมีการทอหลายแบบนะครับกางเกงยีนพวกนี้จะเป็น 2/1 ยก2ลอด1นะครับก็จะกลายเป็นลายทวิลที่เป็นมี 3/1 กับ 2/1 ก็เป็นทวิล ถ้ายก4ลง1ก็เป็นลายซาตินเครปพวกซาตินพวกผ้าเงาๆนะครับแต่มันจะมีการทอผ้าประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าแจ็คการ์ดนะครับแจ็คการ์ดเนี่ยเป็นการที่ใส่ลายเช่นบางคนก็ใส่ลายต้นไม้ใส่ลายนู่นนี่นั่นเข้าไปในผ้านะครับ แจ็คการ์ดเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าดูมันจะมีแจ็คการ์ด2แบบนะครับ มีแจ็คการ์ดแบบ2หน้าเหมือนกัน กับแจ็คการ์ดแบบหน้าเดียว ไอ้แจ็คการ์ดหน้าเดียวนี่นะครับ ดูยังไงก็ไม่เข้าใจ มันทออะไรวะ ทอไปยังไงมันก็ไม่เห็นลายมันไม่เข้าใจมันยก3ลง1ขึ้น3ลง5คอมพิวเตอร์มันคำนวณนี่นะครับทอยากมากเลย นะครับต้องใช้คอมพิวเตอร์ทำเท่านั้นนะครับไอ้ลายแจ็คการ์ดอย่างพวกผ้าแพรตามอาลุงอาแปะใส่หรือว่าผ้าห่มอะไรพวกนี้นะครับเป็นแจ็คการ์ดหมดเลยนะครับพวกผ้าพาสยาพวกนี้แจ็คการ์ดเป็นลายๆนี่นะครับแต่ว่าเวลาถ้าเป็นแจ็คการ์ดหน้าเดียวเนี่ยมันมองไม่เห็นเลยว่าข้างหน้ามันคือลายอะไรมันงงไปหมดเลยนะครับแต่ผมอยากบอกให้ว่าพระเจ้านะครับเป็นคนที่เห็นลายทั้งหมด เราเนี่ยอยู่ข้างหลัง เราไม่เข้าใจหรอกสมองเป็ดของเราเนี่ยอันเล็กๆนะครับที่ออกมาใส่น้ำพะโล้เนี่ยไม่มีทางเข้าใจเลยว่าพระเจ้าจะทำอะไรในชีวิตของเรานะครับสมองเป็ดเห็นภาพไหมฮะสมองห่านก็ได้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับจิ้มน้ำพะโล้นี่นะครับเราไม่มีทางเข้าใจเลยว่าพระเจ้าจะกำลังทำอะไรในชีวิตของเราอยู่ เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่เข้าใจพระเจ้าถอดอะไรอยู่ดีก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเนี่ยยังไม่จบอีกเหรออะไรอย่างนี้นะครับ โอ้ผมก็ไม่เคยเห็นใครทำตึกเสร็จภายใน1วันพี่น้องเข้าใจไหมฮะหรือว่าพยายามมากพอแล้วเสร็จมันไม่จริงอ่ะมันไม่เกี่ยวกับว่าเราทำอะไรมันเกี่ยวกับว่ามันต้องรอให้จบก่อนแล้วก็ต้องรอเป็นกระบวนการนะครับในโรม 8:28 บอกว่า and we know that all things work together for good to them that love God นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเรารู้ว่าทุกอย่างเนี่ยทำงานด้วยกัน พี่น้องเข้าใจคำว่าทำงานด้วยกันไหม หมายว่าคนเดียวทำงานเราก็ดูคนเดียวแล้วก็ไม่เข้าใจมันทำอะไรอยู่คนนี้ก็ไม่เข้าใจทำแต่พอทำด้วยกันสุดท้ายนี่นะครับมันเกิดผลดีในที่สุด พี่น้องเข้าใจไหมครับเราจะไม่เข้าใจแผนการพระเจ้าเลยนะครับว่ามันคืออะไรจนกว่ามันจะเสร็จแล้ว พี่น้องเข้าใจไหมฮะ ทุกอย่างนะครับทำงานด้วยกันให้เกิดผลดีกับคนที่รักพระเจ้าและคนที่ถูกเรียกมาตามวัตถุประสงค์ของพระองค์หน้าที่ของเรานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการที่เราเนี่ยเชื่อฟังก็คือเราต้องเชื่อฟังและทำตามแผนไปเรื่อยๆนะครับ ในภาพยนตร์สามก๊กนะครับมีตอนหนึ่งที่ดังมากๆคือตอนที่ ใครนะฮะ จูกัดเหลียงนี่ชื่ออีกชื่อว่าอะไรนะ ไม่ใช่มั้งฮะจูกัดเหลียง ขงเบ้งนะฮะขงเบ้งอ๋อโทษทีโอเคไม่ใช่โจโฉโอเคขงเบ้งนี่นะครับก็ถูกเชิญไปเป็นกุนซือของเล่าปี่นะครับแล้วขงเบ้งเนี่ยก็ไม่เป็นที่ยอมรับของเพราะว่า ขงเบ้งเนี่ยให้พระเจ้าอาเล่าปี่เนี่ยไปเยี่ยมหลายรอบมากจน กวนอูกับเตียวหุยไม่พอใจมากเลยโอ้โหแบบ ทำไมไปแบบบ่อยแล้วก็ดูถูกพี่ชายเขาขนาดนี้แกเป็นใครเก่งขนาดไหนเชียวนี้นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ยอมเชิญมาเป็นกุนซือให้กับเล่าปี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันมีฉากหนึ่งในการที่เล่าปี่ต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้วต้องรักษาเมืองเอาไว้ สิ่งหนึ่งคืออะไรรู้ไหมครับกวนอูเนี่ยไม่เห็นด้วยกับกลยุทธ์ของเล่าปี่ของขงเบ้งแม้แต่อย่างเดียว จะจับขงเบ้งไปทุบอย่างเดียวนะครับสุดท้ายเนี่ย เขาก็มีจดหมายแล้วก็สุดท้ายก็เลยเชื่อฟัง เกิดอะไรขึ้นมามันซับซ้อนมันฉลาดล้ำลึกมากเลยดักตรงนี้รอตรงนู้นคนนู้นเป็นคนนิสัยอย่างนี้จะทำแบบนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นและสุดท้ายนี่นะครับ ก็ชนะการสู้รบอย่างอัศจรรย์ นะครับไม่น่าเชื่อนะครับเล่าปี่ก็เอาทั้ง ลูกหลานตระกูลกังตังมาเป็นภรรยาได้ด้วยได้ของฟรีได้กองทัพได้เมืองได้หมดเลยคือสุดท้ายนี่นะครับดูเหมือนแผนการที่ไม่ฉลาดแล้วก็ไม่ work แต่สุดท้ายเนี่ยมันกลับมาจบที่ perfect will เลย นะครับก็เลยหนุนน้ำใจนะครับว่าแต่ครั้งเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการในการ รู้จักกับพระเจ้านะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอะต้องรอคอยจริงๆเพราะว่าบางเรื่องอะมันไม่ได้มาในเวลาที่เราคาดหวัง พี่น้องเข้าใจไหมฮะ เสร็จกิจในชีวิตคนหนึ่งพระเจ้านี่นะครับมีบุคลิกหนึ่งที่ต้องการทำบางเรื่องให้เสร็จก่อน พี่น้องเข้าใจไหมฮะ พี่น้องเห็นอย่างนี้ไหมผมถามนะอย่างแรกนะครับพี่น้องตอบผมถามผมนิดหนึ่งโยเซฟนี่นะครับ ไปเป็น ทาสในบ้านก่อน แล้วก็สัตย์ซื่อไปเรื่อยๆผมถามจริงอ่ะหลังจากนั้นโยเซฟขึ้นมาเป็นตำแหน่งเป็นอะไรนะ เป็นหัวหน้าเมืองไหม เป็นอะไร หัวหน้าคนใช้ใช่แต่หลังจากนั้นพอจบจากหัวหน้าคนใช้นี่ขึ้นสูงขึ้นไหม ไม่ใช่ติดคุก เข้าใจไหมฮะ ติดคุกอีก พอติดคุกก็เป็นหัวหน้าคุก แล้วพอถึงเวลาจนครบนี่นะฮะ พระเจ้าก็ดีดขึ้นไปเลย คือเสร็จแล้วไง ทาสีเสร็จแล้วตกแต่งภายในเสร็จแล้วเปิดประตูให้ใช้เลยเต็มที่ เห็นไหมฮะบางคนนี่นะครับเหมือนดาวิดนี่นะครับก็ไปเป็นเลี้ยงแกะก็หนีหัวซุกหัวซุน พอพระเจ้าใช้เวลาบางอย่างในการที่จะตกแต่งชีวิตของดาวิดพอถึงจุดหนึ่ง คือพระเจ้าตั้งหลักไว้ละบ้านเนี่ยฉันจะตกแต่งก็เหมือนกับเจิมตั้งเป็นกษัตริย์แล้วพอถึงเวลานะครับพอทำครบเนี่ยพระเจ้าก็ชูดดาวิดขึ้นไปในตำแหน่งที่ควรจะเป็น พี่น้องเข้าใจไหมฮะ นี่ ครับ ครับแล้วก็เวลาตกแต่งบ้านนี่นะครับหลายครั้งเนี่ยมักจะเกือบหมดเงินอยู่แล้วตอนจะตกแต่งเสร็จ จะตายอยู่แล้ว ครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ
จำนั้นหนาแน่น